ครับต่อไปเป็นขั้นตอนของการเย็บซิปนะครับเย็บสองซิป นะครับเราก็จะมีผ้าตาม pattern นะครับสองชิ้นนะครับตัดตาม pattern นะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับมีชิ้นหนึ่ง รีดติด ใยกาวนะครับใยกาวซาลูหรือกาววิลาเน่นะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับอีกชิ้นนึงไม่ติดนะครับไม่รีดนะครับก็มีอยู่สองชิ้นจากนั้นนะครับก็นำซิปนะครับที่เราทำเราติดเย็บติดหัวท้ายเรียบร้อยผ้าหัวท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ มานะครับมาวาง วางให้ชิดข้างบนเลยนะครับ ครับบนผ้าด้านถูกของชิ้น ที่ติด ผ้ากาวนะครับ ครับยึดไว้นะครับ ครับแบบนี้ นะครับ ยึดไว้นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นก็นำเอา ผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับมานะครับ ประกบนะครับประกบด้านถูกชนกันนะครับแบบนี้ นะครับ เอาให้ชิดข้างบนเลยนะครับให้เสมอกันเลยนะครับ ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับเลื่อนซิปมานะครับเดี๋ยวเราจะต้องเย็บนะครับเลื่อนซิปมาชิดๆตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปเย็บนะครับเย็บ นะครับประมาณความ ระยะนะครับประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ครับเย็บตามนี้เลยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็กรีดกรีดนิดนึงนะครับจากนั้นนะครับจากนั้นเราก็พลิกนะครับ พลิกแบบนี้เลย นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะครับจากนั้นก็ ให้นำตัวนี้ นะครับ พับครึ่งนะครับมายึดข้างบน แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นก็ ผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับพับขึ้นไปข้างบน แบบนี้นะครับ นำไปเย็บ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเย็บเหมือนเดิมเลยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด เซนนะครับ ครับเย็บแนวตามนี้เลยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับจากนั้นนะครับกลับผ้านะครับกลับผ้ากลับผ้าด้านผ้าอ่อนผ้าที่นิ่มๆนี้ตรงนี้นะครับ กลับผ้าออกมา กลับผ้าด้านซิปออกมานะครับตรงนี้ ครับก็จะได้ซิปออกมานะครับไอ้ตัวซิปที่เป็นช่องกลางจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ครับก็เป็นขั้นตอนของการเย็บซิปนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำมาประกอบ กับ ไอ้ส่วนที่เป็น เป็นรั้วนะครับแล้วก็เป็นช่อง ผ้าแบ่งช่องนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกับตรงนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จขั้นตอนของการเย็บซิปนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก่อนก่อนที่จะนำไปเข้า ประกอบ รั้วซิปนะครับ เราต้องนำไปรีดอีกรอบหนึ่งนะครับให้มันเนียบๆนิดหนึ่งนะครับ ครับเมื่อเราเย็บซิปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำมาประกอบกับชิ้นส่วนที่เรา เตรียมไว้นะครับตัวนี้คือผ้าช่องซิปนะครับผ้าแบ่งช่อง ช่องซิปนะครับอันนี้ก็จะเป็นรั้วนะครับแบ่งเป็นสี่ สี่ส่วนอย่างนี้ พับเป็นสี่ส่วนแบบนี้ นะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะนำมาประกอบนะครับประกอบเป็นเป็นตัว ช่องซิปนะครับก็คือใช้ตัวนี้นะครับเราใช้สันทบนะครับสันทบที่ ที่ ไม่ใช่เป็นแนวที่ตอนเราเย็บนะครับเราใช้สันทบผ้าข้างบนนะครับเป็นตัวเป็นตัวยึดนะครับ แบบนี้นะครับหา center ก่อนนะครับจากนั้นก็ยึดแบบนี้ นะครับ นะครับ ช่องซิปก็เหมือนกันนะครับช่องแบ่งแบ่งแบ่ง ช่องแบ่งนะครับกับตัวนี้ ผ้าแบ่งช่องนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็นำมาประกอบเห็นไหมครับ เราใช้สันทบส่วนนี้นะครับ ครับอีกด้านก็เหมือนกันนะครับ ผมทำคลิปเพื่อเน้นหลักการวิธีการทำนะครับ เอ่อ เวลาเย็บจริงๆเอาให้เนียบเลยนะครับ ไม่มีจักรก็สามารถใช้ใช้เย็บมือได้เลยนะครับ แทงเข็มได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ครับ จากนั้นก็นำไปเย็บนะครับ เราจะเย็บ ตรงส่วนนี้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เย็บตรงนี้ ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนกัน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็น ขั้นตอนของการนำไปประกอบกับการเย็บนะครับ ถือว่าตรงนี้เราทำขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำจริงๆเอาให้เนียบเลยนะครับ เอาให้เนียบเลยนะครับ มีการรีดเป็นขั้นตอน เอ่อ ไปด้วยนะครับ จะเนียบกว่านี้เยอะนะครับ